สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม ไผ่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้ทางคุณย่าน้องไผ่ได้ทำการขุดแล้วก็ชำเอาไว้นะครับ เป็นไผ่เปร็งข้อถี่นะครับ สำหรับไผ่เปร็งจะเป็นไผ่ที่นิยมนำมาทำไม้เท้านะครับ เป็น ไม้ตะพด บางท่านเอาไป ทำเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ สำหรับชุดนี้ ก็พร้อมส่งแล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจ สำหรับไผ่เปร็งเป็นไผ่ที่ค่อนข้างหายากนะครับ ในปัจจุบันมีความต้องการลำไม้ค่อนข้างสูง มีโทรมาสอบถามทางผมค่อนข้างมากสำหรับผมเองก็แม่ยังไม่ คือแบ่งต้นพันธุ์มาจากทางคุณย่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เพิ่งลงปลูกได้ไม่นานนะครับยังไม่ได้กอเลยนะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจผมแนะนำว่าให้ปลูกติดสวนไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันลำไผ่ ชนิดนี้มีความต้องการสูง คือท่านที่เข้าใจก็จะทราบนะครับว่า ผู้ที่เสาะหา ลำไผ่เปร็ง จะมีค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อสอบถามที่คุณย่าได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เบอร์โทร 086-734-3078